เป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีหลังคุณแม่ลีของแก้มบุ๋มปรียดา ไปให้สัมภาษณ์ในรายการร้ายได้อีก โดยพิธีกรถามคำถามว่าแม่เคยมีเรื่องร้ายๆที่คิดว่าร้ายที่สุดในชีวิตไหม ทำให้แม่ลีระบายความในใจออกมาว่ามีเหตุการณ์หนึ่ง แก้มบุ๋มเคยพูดแล้ว แม่ขอพูดซ้ำ เราเดินทางมาเพื่ออยากเล่นละคร ณ วันหนึ่งเราไปอยู่ค่ายหนึ่ง แก้มบุ๋มจะได้เล่นละครกับพวกที่เขาสนิททั้งหมด แต่จะมีนางเอกคนหนึ่ง นั่นคือเรื่องที่เราต้องไปหาหมอโรคจิตกันสองคนเลย เพื่อเอายามาดับว่าหยุดนะ เราเดินทางของเรามาจนเส้นสุดท้าย ที่เราจะได้มาเล่นละครเรื่องนี้ แล้วเห็นตัวตนของเรา การเปลี่ยนตัวกระทันหันนี่พูดจากใจนะ ปลดแก้มบุ๋มกลางคัน เพราะนางเอกไม่ชอบ ถ้ามีแก้มบุ๋มเล่นด้วย คุณลองคิด ลูกกลับบ้านมานั่งร้องไห้ แล้วฉันวิ่งทั้งชีวิต ลูกเรารอเป็นปี จะเล่นละครเรื่องนี้ คุณเกลียดพวกฉันทำไม เมื่อไปแคสโฆษณาหนึ่งร้อยครั้ง คุณได้เก้าสิบครั้ง แล้วพวกฉันไม่ได้เลย แล้ววันหนึ่งมันคือ ฉันไม่เอาเงินก็ได้ แต่คุณมาสกัดฉันทำไม แค้นที่สุด หนูเอาลูกตั้งแต่อายุสิบสอง เพื่อจะเล่นละครเป็นตัวตน แต่วันหนึ่งมีที่เขาเป็นนางเอก เขาสกัดแก้มบุ๋ม โดยที่แก้มบุ๋มไม่ได้เล่น ลูกมานั่งร้องไห้ บุ๋มเล่าให้เราฟัง เราก็ไปที่ค่ายเลย จะลาออก เราไม่ใช่ดารา เราคือคนขายของ แล้วจะรวย คุณก็ไม่ให้เราออก คุณก็ดองเราไว้ เมื่อพิธีกรถามว่านางเอกคนนั้นตอนนี้ยังโลดแล่นอยู่ในวงการไหม แม่ลีตอบทันทีว่าก็เหมือนแม่มดไปแล้วมั้ง ขอโทษค่ะ ก็กล่ำไข่กล่ำมัน ก็บอกทุกคนว่าจริงๆ ความสวยมันสลายได้ แต่การทำร้ายจิตใจคนอื่นอย่างนี้ร้ายได้อีก แต่ร้ายแค่ในละครพอ แต่อย่าร้ายในชีวิตจริง ขณะเดียวกันชาวเน็ตก็ไปโยงว่านางเอกที่แม่ลีพูดถึงใช่สาวขวัญอุสามณีหรือไม่ จนมีชาวเน็ตเข้าไปถามกลางไลฟ์ ติ๊กต็อก ของสาวขวัญว่าใช่หรือไม่ สาวขวัญถึงกับอุทานกลางไลฟ์ว่าเกี่ยวอะไรกับพี่ ก่อนที่จะชี้แจงว่าน้องเขาจะเล่นละครหรือไม่ได้เล่นละคร ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับพี่เลย มีหลายคนถามพี่มาเหมือนกันนะ พี่ก็บอกพี่เคยเล่นละครกับน้องเขา เขาก็จะเด็กกว่าพี่นะ น่าจะเล่นละครกับดาราวิดีโอมั้ง เรื่องเก็บใจให้กันเพื่อวันของเราหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด เมื่อก่อนเคยเจอกันตอนเทสงาน คุณพ่อคุณแม่ของเขายังคุยกับแม่ของพี่เลย เมื่อก่อนที่แม่เขาขายครีม เขายังคุยกับแม่พี่เลยนะ ไม่มีอะไรเลย ทำไมมันเกี่ยวอะไรกับพี่อีกอะ อะไรก็ขวัญเนาะ